สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีมไทยสังเอฟเฟกนะคะ วันนี้จะมาแสดงทัศนะเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีทำให้ความสุขลดลงค่ะ โดยพวกเรานะคะไม่เห็นด้วยเลยค่ะว่าเทคโนโลยีจะเป็นตัวกำหนดความสุขของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ก้าวหน้าไปหมดแล้วใช่ไหมคะ เทคโนโลยีกลับเป็นตัวที่ทำให้พวกเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ของระหว่างบุคคลนะคะ หรือในด้านของจุดสุขภาพนะคะ จิตวิทยา เทคโนโลยีก็มีบทบาทไม่น้อยเลยค่ะ เช่นแอปพลิเคชัน Calm หรือ Headspace นะคะ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับจาก Harvard Medical School ค่ะว่าแอปพลิเคชันพวกนี้สามารถช่วยลดฮอร์โมนความเครียด และช่วยคลายวิตกความกังวลได้ค่ะ
สำหรับดิฉันนะคะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจมองมุมมองใหม่ เกี่ยวกับความเชื่อที่ว่าเทคโนโลยีทำให้คนเหงาและโดดเดี่ยวนะคะ เพราะความจริงแล้วข้อมูลจาก Pew Research Center จากปี 2022 นะคะ พบว่าคนรุ่นใหม่จำนวนมาก ใช้เทคโนโลยีเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างความสัมพันธ์ มากกว่าเป็นกำแพงปิดกั้นระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ โดยเฉพาะในช่วงโควิด -19 ระบาดนะคะ แพลตฟอร์มอย่าง Zoom Line หรือ Discord กลายเป็นช่องทางสำคัญที่ช่วยให้เราได้ติดต่อสื่อสารกับครอบครัว ครูอาจารย์ และเพื่อนฝูงอย่างใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ ในแง่มุมมองด้านจิตวิทยานะคะ ดรซอนยา ลูโบมิสกี้ นักวิจัยด้านความสุขจาก University of California กล่าวไว้ว่าความสุขของมนุษย์เกิดจากการมีความหมายในชีวิต และการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งเทคโนโลยีก็มีส่วนช่วยสนับสนุนตรงนี้เหมือนกันค่ะ ถึงตัวเราจะห่างไกล แต่ใจเราไม่เคยห่างกันค่ะ
ค่ะในมุมของดิฉันนะคะดิฉันมองว่าเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันคือโอกาสค่ะเป็นกุญแจสำคัญนะคะที่เปิดประตูสู่ความเท่าเทียมในด้านของการศึกษาและโอกาสใหม่ๆในชีวิตของเราค่ะ ดิฉันนะคะอยากเสนอในแง่คิดของเรานะคะว่าการ ศึกษานะคะเด็กๆในพื้นที่ที่ห่างไกลอาจไม่มีครู ก็สามารถเรียนรู้ได้ผ่านทาง YouTube หรือ Khan Academy ค่ะซึ่งมีคอร์สเรียนฟรีจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกนะคะ เช่น สตาฟอร์ด ฮาร์วาร์ด หรือแม้แต่มหาวิทยาลัยในไทยค่ะ อย่างเช่นจุฬาลงกรณ์ค่ะ ที่เปิดให้นักเรียนนะคะเรียนออนไลน์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สรุปนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันและทีมจึงอยากขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าเทคโนโลยีไม่ได้ทำให้เรามีความสุขลดลงค่ะ หากเรายังใช้มันอย่างมีสติ มีความเข้าใจ รักษาสมดุล เทคโนโลยีก็จะกลายเป็นเพื่อนที่คอย support ให้แรงผลักดันให้เราเติบโตนะคะ เป็นตัวของตัวเองและมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความหมายอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ